โอเค เริ่ม stream test test ได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เริ่ม stream ละ
ว้าว
ถ้ามีคนพิมพ์อะไรบอกด้วยนะเพราะเขาไม่ได้เปิด โทรศัพท์ เออว่ะอ๋อนี่ไงกายนี่อะไร พี่ส่งลิงก์มาให้ก็ยังอยู่นี่ ยังอยู่ที่เราไลฟ์เมื่อบ่ายอะ เรา test test เรา test test โอเค ดังใช้ได้
รอวันดังครับจะได้เกาะ
น่าจะนานโอ้ยทำไมภาพไม่โหลดทีโอเคโหลดละ น่าจะอีกนานอะ ต้องมีความทะเยอทะยา และความมุมานะ ไม่มีอะไรหรอกแค่มาฟาร์มมาดูเฉย โอเค หาคนช่วยฟาร์มครับหาคนช่วยฟาร์ม ใครอยากช่วย เข้ามาได้เลยครับ แค่บอกว่า
คนอยากช่วยอะมันได้อะแต่คือมันจะเข้าอันนั้นนั้นได้ที่ไหนดูทรงน่าจะไม่เติม Robux
ไม่มันต้องต้องมีแหละต้องมีคนเติมบ้างแหละ เพราะคนเล่นก็เยอะแยะ ไปเอาแก้โปะผมมาใช้ดีกว่า stream จนถึงสักกี่ทุ่มดี ถึงทุ่มแล้วกันค่อยปิด สองชั่วโมงพอดี
เล่นแกนพีชอยู่ใช่ไหมเนี่ยเองอะ
ใช่ใช่ ทำไม
ถามเฉย
ไม่โบบักจะเข้าวะจะได้ช่วยฟาร์ม
ๆนั่นแหละ อยากเล่นด้วย
เฮ้ยทำไมโดนตันน่ะเซิร์ฟปิงว่ะ อืมโดนอีก เกือบตายเลย เฮ้ย ต่อยแม่นเกิน โอ้โห เออเฮ้ยมันต่อยโดนได้ไงบล็อกอยู่
สนุกใช่ไหม
ใช่สนุกสนุก
ไม่ใช่เขาถามย่า ย่าเขานั่งดูจูมง
อ๋อ ดู Netflix เออเขาเข้า Netflix เองได้ละ
ย่า ดูยังเช็คไลน์แล้วน่ะ
ดูแล้วดู ยังยังยังไม่ได้ดูแค่เข้าไปดูไอ้ศึกคน ศึกคนชนเทพแค่นั้นแหละ
สนุกไหมล่ะ สนุกแหละ
สนุกสนุก
ศึกคนชนที่ ทำบั๊กนี้ ชอบเลย
อ้า ไม่นะ อ้าตาย เอ้ย ตายว่ะ คนเดียวหนึ่งคน ใครดูวะ
เออ เขายังไม่ได้เข้าดู stream เลย กะว่าจะไล่ฆ่าอยู่
อืม
เมื่อกี้เขาไปแกล้งยูริแล้วไม่ก็ มีคนมาฆ่า เขาเลยกะจะไล่ฆ่าไอ้นั่นให้มันร้องไห้กัน
อืม เล่นเล่นก่อนก็ได้ เพราะนี่เขาก็ดูอยู่
อ๋อ อ๋อ ไอ้แก่นี่มันทำบั๊กหนี อ๋อ ชอบ โคตรด้าน อืม
โอ้ยเสือปิงว่ะแม่ง
อืม อืมทำบักหนี <laughs> บักโคตรทุเรศ
โอ้ยโดนสองตัว เย่ละ ทีละตัวดิเฮ้ย โอ้ยโดนขัดเรียบร้อย เฮ้ย แค่ตัวเดียวเอง นี่ตายซะ ไปเอาแกโปะคืนละ
ว้ายพระลงน้ำ
อัพเป็นอะไรดี อัพเป็น Defense แล้วกัน Defender
All Star Tower Defender
Defense คืออะไรวะ Defense แปลว่าอะไร
Defense มันแปลว่า ค่าพลังการป้องกัน
โอ้ All Star Tower Defender แสดงว่า
การป้องกันสตาร์
รวมดาว ป้องกันดาว ป้องกัน ป้องกันฐานนี่เหรอ
ป้องกันดาว
เออ ทิศไหนอะ เอ็น อี สิ เฮ้ย ไม่ใช่ เอ็น อี ไปทิศ N ระหว่าง เอ็น อี ทำไมเรือเขาวิ่งช้าจังเนี่ย แชร์ ไม่มีใครดูเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้กำลังยังบอกพูดอยู่กำลังล่า
อือฮึ
อ่ะเข้าไปดูไว้ก่อนก็ได้เองจะได้มีกำลังใจ <laughs> ไอคลิปอีกุน่ายังอยู่หน้าฟีดเขาอยู่เลย
<laughs>
ดูแล้วครับ
อะไรนั่นอะ
เข้ามาละ
นั่นคืออะไร อ๋อเกาะ
เกาะลอยฟ้าเหรอ
มาไอ้นู่นอะที่นู่นอะที่เหมือนต้นไม้อะคือเกาะลอยฟ้า โคตรเฟี้ยวอะเกาะลอยฟ้ามันจะมีเราจะต้องขับเรือไปที่น้ำไว้แล้วมันจะพาเราขึ้นไป เฟี้ยวจัด
เฟี้ยวจริงๆ
อืม
เกาะกอยล้าเอ้ยเกาะลอยฟ้า
กอยล้าก็มา
กอยล้านี่ที่ของรักของข้า
มันกอล่ำ พามพาม
เฮ้ยในผลพระ
เฮ้ยกินกินพระแล้วก็โมจิดิ
เออวะพระโมจิ
ไม่ได้ดิมันต้องโมจิพระ
ต้องโมจิ ต้องเป็นพระแล้วกินโมจิมันถึงจะได้
อืมนั่นแหละ เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะเฮ้ยมัน museum ใช่ไม่ใช่ museum โคลอสเซียม
เกมนี้โคลอสเซียมด้วยเหรอ
นี่ ดูไลฟ์เขาดิ มีโคลอสเซียมด้วยโคตรเฟี้ยว
เซียมด้วย
นี่ไงใช่โคลอสเซียมไหมเออโคลอสเซียม มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นยังไง
ฟาร์มอะไรวะ
เนาะเนาะเนาะ
เนี่ยโคลอสเซียม
เนาะเนาะ
อ่าฮะ
เป็นพระแล้วเรากินผลพระตัวเราจะเหลืองเว้ย
หนานี่ มันเอาไว้ฟาร์มเวลอะไร หรือว่าตีบอสอ่ะ ไว้ทำอะไรตีบอสเหรอมีชีวิตอะไรไม่รู้ด้วย จะไม่กดแล้วกัน
เล่นพูครบหนึ่งครั้งปลดล็อกโพ skill สีทองตอนนี้คือดาบอะไรทุกอย่างมันเป็นสีทองอะ แค่มันตัวเล็ก
โห ทำทำบั๊กดาบยักษ์เลย
เดี๋ยว
เป็นคนดูน้อยกว่าออสตาปะ
คนดูชอบออส ตาเกมดีเข้าใจเปล่า
เออ ตอนนี้มันก็ดีมันมันก็ดีทุกเกมแหละ อยู่ที่คนเลือกดูนั่นเอง
กินโมจิระหว่างตอนกำลังขับ ไม่กินกินพระแล้วก็แปลงร่างเป็นไม่ใช่แปลงร่างดิขับไอ skill F ของโมจิอะ
อืม
พอพอรถหมดอะมันจะเป็นหมุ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 นอยู่อย่างนั้นเลยเว้ย ดู stream สองดู stream แล้วแบบเหมือน เหมือนเรามานั่งดูคำที่เราพูดซ้ำออกไปอะ
เออ แล้วดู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 ตัวเองย้อนหลัง
เออดูตัวเองย้อนหลังดูตัวเองแบบดีเลย
แบบเออแบบสดๆมันคือเดจาวู
เดจาตู้ โทยักษ์ เนี่ยทำบักดาบใหญ่แล้วเหงาโพเริ่มเทิมเลย
ไม่เจอเกาะเลยว่ะหรือว่าเลยแล้ววะ ยังหรอก
หรือว่าเองโชคร้าย น่าใช่
ไม่มัน เจอเกาะอะไรเนี่ย เฮ้ยเกาะอะไร เกาะอะไร เอ้า
จะไปรู้ไหม
เจอเกาะอะไรไม่รู้ เกาะอะไรปะ เข้าสำรวจหน่อยสิ ไม่เคยมาด้วย เอาติดสายเอาเอาเอาเฮ้ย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 
บักละบักละ
ชิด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  เพื่อ เก็บเรือเก็บเรือเดี๋ยวเรือพัง
ตายเหรอ
ตาย ไม่เป็นไรกลับเริ่มต้นใหม่
น้ำตื้นแค่นี้ยังตายเหรอวะ
ตายดิ
มันจะพอจมน้ำได้เหรอวะตายน้ำตื้นนี้นะ
มันจม มันจมมิดหัวเลยมันมิดหัวเลย มันมิดหัวแล้วนี่มันก็แบบ ก็คือกินผลปีศาจเออไงมันว่ายน้ำไม่ได้อยู่แล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย โอเคกลับมาจุดเริ่มต้น แบบไม่สวัสดิภาพ ไป นี่
โอ้เซิร์ฟนี้โคตรแหลกเลยเซิร์ฟที่เขาเล่น Blox Fruits อยู่เนี่ย แหลกจ้า
อืม
ออกละ มันแหลก
คนดูสามคน ไปดูบ้าง โห ช่อง ช่องแชทแม่งเงียบกริบเลยว่ะ
เงียบกริบนะเดี๋ยวพิมพ์ไปก่อน
อ้าว ดีครับ
เอามาละ
อืม มาหนึ่งคน
ไอ ดีมอนสกิงใครวะ
ไม่รู้เหมือนกัน คนดู คนดู
อ๋อคนดู
กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ซับสไครบ์ด้วย อืม นั่นแหละ มาช่วยฟาร์มได้ นะรูปโปรไฟล์เป็นบูบอกด้วยโคตรเฟี้ยว
แต่ต้องคิด เออโบบอกด้วยนี่หว่า รูปโคตรเล็กเลยถ้าก๊อปไปน่าจะดูไม่รู้เรื่อง ถ้าก๊อปไปไปดูพิกเซลน่าจะแตก มานั่งดูสิ่งที่เราพูดซ้ำๆไป
เออ
ทบทวนการคิดของเราว่าเราพูดอะไรออกไปบ้าง
เอาเอา ทำไมคนดูเหลือยี่สิบแปดคน เอ้ยไม่ใช่คนดูดิ คนติดตามเหลือยี่สิบแปดคนวะ เอ
ก็ก็สามสิบเหมือนเดิมนี่ เออว่ะ เอ้าใครมาอันติดตามว่าสองอันติดตามเพิ่งเมื่อกี้เลยอะ
ไม่ทำไมเจอช้าๆ
ทำอะไรเนี่ย
เคาะโต๊ะ
นาย Nngao Ch เธอเคาะโต๊ะเล่นเคาะโต๊ะเล่นอีกหนึ่งพันทีปฏิบัติ
What the heck
นี่มัน นั่งดูการทบทวนคิดของตัวเอง
สวัสดีครับคนดูสามคน ใครวะ
หึ มันอยู่ท่านี้แล้ว
อันนั้นโอเคมันมารินฟอร์ดใช่ปะเออมารินฟอร์ด แต่ว่าใกล้ถึงละ สวัสดีครับคนดูสี่คน คนดูสี่คน
ฮัลโหล
ฮะ
มาละมาละ
อ่าโอเค อ้าว spacebar เฉย
ต่อตู้
นั่นเกาะอะไร แล้วเมื่อไหร่จะเจอ น่าจะเกาะดาบ โอเค เดี๋ยวค่อยสำรวจ
เล่นโยเอลตันโรไหม
โอเอตอนโรเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
อันนี้มัน stream Roblox ไม่ใช่ดิอันนี้มัน stream Grand Piece
ใช่
เราเปลี่ยนชื่อ แล้วก็เปลี่ยนหน้าปก วิธีการแก้ไขแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์
เราไปทำอะไรดีวะ ไม่ มันก็ไม่มีอะไรทำอะดิ แค่แบบไปเล่นไปฟังเพลงให้หูแตกแค่นั้นเอง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมันมีคนมาปั่นเนี่ย ดูมันตั้งชื่อดิ ไอ้กายแม่งตั้งใช่ไหม
อืม ถ้าไม่มียศแอดมินมองไม่เห็นนะเมื่อกี้ ว่าเขาบล็อกไปละ
แต่เขาเห็น เขามี
ก็เองมียศแอดมิน
ผู้ใช้ผล เอฟ เอฟ
เปลี่ยนเพลงดีกว่า ไปไลฟ์เล่น อาร์ วี ไหม
เอาจริงเหรอ่ะ
เออ ไปโชว์ความไก่ของเราไง
เดี๋ยวขอ พี พี ในนี่ก่อน ใน เอ็นโจโจ เกม
เดี๋ยวค่อยปิดไลฟ์สักหกโมงแล้ว ปิดเร็วๆหน่อย เปลี่ยนใจละ
เพราะไม่ไม่มีใครดูไงแทบจะไม่มีเลย
อืม ไลฟ์เล่น เออ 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 เล่น อาร์ วี อะ เพราะมันจะไปหมดหมู่ อาร์ วี ไง คนน่าจะเยอะ
สิ่งมีชีวิตเยอะไปและทรัพยากรจังหวะมีจำกัดข้าต้องจับการทั้งครึ่งหนึ่ง ก็แค่ดีดนิ้วเพิ่มทรัพยากรจบเออว่ะ ตีแล้วมันหลอนในหัว
ใครดูอยู่บ้างแฮมเองดูอยู่ใช่ไหม
ดูดูกดออกว่าเขาจะเนี้ยเสียงมันจะหลอนกัน
อืม
จะดูไม่รู้เรื่อง
ถูกทางไหมเนี่ยโห แล้วแมปแม่งกว้างด้วย ว่าเลย ไม่ไกลขนาดนี้นะ
เลยแหละมั้งไม่รู้สิ
ลองไปต่อสักนิด ไม่ Minecraft Survival อี พี สอง สำรวจแผ่นดินใหม่ สนุกมาก เฮ้ย เอ็ม คลิป Minecraft Survival ของเรา มันผ่านมาหนึ่งปีแล้วเหรอวะ
เฮ้ยเร็วจังวะ
เออ
เฮ้ย เร็วเกิน
เนี่ยผ่านมาหนึ่งปีแล้ว
หนึ่งปี เร็วเกิน
เฮ้ย ไวเกิน แล้วก็มี
ไอ้มิมิกที่เราเล่นล่าสุดเมื่อสองเดือนที่แล้ว
โอ้โหแล้วหายไปเจ็ดแปดเดือนเลยดีงั้นอ่ะ
เฮ้ย โอ้
แล้วก็มีไอ้ไลท์ไลท์ ไลท์เล่นคีเปอร์อะเอาแมนอะ
ไม่สวยก็อย่าว่ากัน
ไม่เล่นนานเลย
หัดทำนะครับไม่สวยก็อย่าว่ากัน
ไม่ได้เล่นนานเลย เล่นเล่นอาร์เซนอล เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อ้าว ตาย เฮ้ย เลยปะเนี่ย มันไกลแล้วนะ ทำไมไม่เจอสักที เลยแหละ แต่ก็ลองตรงไปอีกเรื่อยๆ